สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวพัสดุจากน้องนะคะ น้องไม่ได้ส่งมาจริงๆอะค่ะ มัน ห่อมาที่บ้านนะคะ แล้วก็มาเล่นบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ไล่ออกไปข้างนอกแล้วอันนี้ค่ะออกมาเล่นมาที่เล่นบ้านนะคะ แล้วก็บอกว่า มีพัสดุมาให้นะคะเอา <laughs> นะคะ นี่แล้วก็ไปแกะกันเลย ซึ่ง ก็ กรรไกรฉันล่ะ คัตเตอร์นะคะ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ ขนาดไอ้นี่แล้วยังไม่ออก
ต้นน้ำแบบว่าแน่นมาก
เขาแบบว่าซีลแบบมากแน่นมากนะคะ
แน่นมากเลยค่ะ คัตเตอร์ของใครเนี่ย
เราก็ยังใช้คัตเตอร์ไม่ค่อยโอ๊ย <laughs> จะกรีดแล้วอ่ะ ใช้คัตเตอร์ไม่ค่อยเก่งนะคะ ค่ะแล้วก็ไปดูกันเลย
มีแต่ เราเขาส่งยาอะไรมาให้
นี่นะคะอันนี้ <laughs> ไอ้กล่องน่ารัก อันนี้เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะคะ นี่รักคุมาหมดแล้วแหละ <laughs> รักคุมานะคะ
ของข้าวเนี่ยแหละ
จมูกหายด้วย <laughs> นะคะ เดี๋ยวตั้งไว้ตรงไหนดี ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนกันเนาะ นะ ค่ะ นี่ค่ะกล่องต่อไปมันมี3กล่องอะ เอามาเลยกันเอากล่องไหนกันดี กล่องส้มก่อนแล้วกันนะ มันดูหนักๆที่สุดน่ากลัวนะคะ น่ากลัว คือว่า ส่งมาทำไมคะ <laughs> แล้วไม่มีฝาด้วยนะ ประเด็นคือไม่มีฝาด้วย แม่ช่าง กล่องสุดท้ายแล้วดูกันเลยค่ะ พอจบคลิป ของแต่ละอย่างนะคะ หวีบ้าบี้ค่ะ เราไม่ได้เล่นแล้วค่ะ ของสามอย่างนี้นะคะ ช่วยเพื่อนๆช่วยอุ้ย <laughs> ขอโทษ เปิด เพื่อนๆช่วยโหวตกันด้วยนะคะ ว่าของสามอย่างเนี้ย เดี๋ยวนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งนะคะ แบบ ค่ะเพื่อนๆช่วยโหวตกันด้วยนะคะ ว่าของสามอย่างเนี้ยค่ะ เพื่อนๆชอบอันไหนมากอุ้ย เพื่อนๆชอบอันไหนมากที่สุดนะคะ เป็นเราเราชอบริลัคคุมะที่สุดค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะคะ ว่าชอบอันไหนมากที่สุดนะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย